สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรา แห่มาดู
วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงใหม่ของชื่ออันนี้คือชื่อเพลงเนาะชื่อว่า
ใช่
เมร่อน
เมรอน
เมร่อนที่เป็น รอเรือนะ
ผลไม้
ร่อน
เออร่อนแบบเม
รันรัน
เป็นท่า
ร่อนซึ่งเขาก็ร้องโดย JUEPAK นะคะ featuring ด้วยจ๊ะผงมณีแล้วก็ Gunner
Gunner ใช่
เขาคือใครอะ
เนาะจริงๆเพลงนี้เนี่ย
Gunner นี้น่าจะเป็นแรปเปอร์
จริงๆเพลงนี้ดังมากเนาะช่วงนี้เนี่ยเพราะว่าเพิ่งปล่อยมาเนาะประมาณ2 วัน
ใช
แล้วก็ช่วง
เขา
่
นี้ก็คือ
ปล่อยมาต้อนรับเนี่ยสงกรานต์มาเนี่ย
ใช
อ่าน่าจะใช่
่
เออเนาะอาจจะใช่เออเดี๋ยวเพิ่ม
เราตั้งใจ ซึ่งจริงๆก็ฟังเพลงมาแล้วเนาะเพราะว่าหนีไม่พ้นเนาะก็เลยได้ฟังเพลง
อืม
อืม
มาแล้วบางส่วนอะไรเงี้ย
อ่า
ท่อนฮุกอะเนาะท่อนที่ไอแคร้องอะ
ใช
หรอเออใช่
มันร้องยังไงอะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
โห เออสักอย่างเออเออใช่ใช่ใช่
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋
เมลอน
เมลอน
ออ๋อ
อี
อีเมลอน
นึกออกแล้ว
เลย
นี่ก็เป็นแก๊งฮิวหวีเนาะ
ใช
อื่ม
เพลงนี้ก็น่าจะเป็นพี่มิกป่ะ
พี่มิกแต่งเหมือนกัน
เออ
<laughs>
เขาเพิ่งถ่ายวันที่30เนาะเหมือนวันเกิดเอแคร์นางจัด
อ่า
นางจัดงานอะ
อ๋
อ่าธีม
แล้วแบบให้แฟนคลับ
อ
สงกรานต์ธีมสงกรานต์
ไปอะ
เออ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 
พี่แล้วหลังจากวันนั้นอะประมาณแบบไม่ถึง5 วันอะนางปล่อย MV เลยอะ
อ๋
คือเหมือนคน
สุด
อ
เหมือนพวกแก๊งที่วีเนาะเขาก็ด่าว่าแบบประมาณว่านะแบบอะไรมึงแบบมาแบบให้เขามาจ่ายตังค์ไปงานมึงแล้วมึงยังเอารูปเขาอะเอา
ๆเออ
อ๋อ
บรรยากาศ
เอามา
ไปลง
อะมา
ทำ
ในเอ็ม
ลงอีก
เอ็มวี
วี
อะไรเงี้ย <laughs> เออแบบประมาณหลอก
อ๋อเหรอ อ๋อแสดงว่าในวันเกิดก็
เอาให้คุ้มอ่ะ
หลอกคนมาเลย
เออ
อืม
พร้อมไหมพร้อมร่อนไหม
ค่ะ
รอม
นี่ร่อน
กรู
อะ
ไว้
อ่ะ
ไท
เออ
โอ้
อิน
ไทยอิน
ยอินเสิร์ต
ค่ะ
เพื่อนฉันละคนนี้มันชื่ออีเมอหอยใหญ่
แซ่บมากแต่ละคน
อืม
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจ
อืมก็คือ
อุ้ย
ไว้กิน
ไอซ์ไอซ์
อุ้ย
เดียว
พิชด
ออกเที่ยว
ไอ
า
ที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว
พีเซียเออจริงๆเห็นแวบๆแล้วในรูปอ่ะ
โอ้ย
เอาละคืนนี้มีเซ็กตุ้ม
อะ โอ้ย
เออ
เชียว
จริง
ร้อนมาก
โอ้ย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 
กรู
ร้อน
กรู
เอ้า
โอ้โห
โค้กป่ะนะ
อีเมมันเต้นยั่ว
เออ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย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 
เออเออ
ว้ายภูเขา ภูเขาบุญรอด ว้าว
โอ
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่
เอ้อ
โอ้ย
แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนยะ
อ๋อจะใช่ไหม
จานี่ร้องเพลง
เมาแล้วก็เรือเก่งใส่เพื่อนๆบ้างนะ
เสียงนี่แสบมาก
อีเม
จริง
ชอบ
ช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้ว
จริง โอ้ โห
อืม
โอ้ยเมาแล้วก็ขันหูอะไรยุกยิกในรูเดี๋ยวเอาเหล้าเพียวราดหูอีกกลึบสองกลึบได้ดีไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหว
อะไรวิ่งในหู
โอ้ยอกหัก
แล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอา
ของแท้นะเนี่ยของแท้
จริง
ผัวไม่เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
กรูกรูกรู
เมรอนอีเมรอนเมรอนเล สู้เขาสิว่าเมรอน
ก็คือ
อุ้
เออ
ให้เพื่อนมาอยู่ใน MV หมดเลยอ่ะ
ย
โอ้โห
เชียร์
เมรอนอีเมรอน
โอ้
โอ้โห
ย
ได้ข่าวว่า
เออเนี่ยแหละกันนะ
อ่า
<laughs> ผมชาติหมา
น้องหมาชื่ออะไรคะ
เออเมลอน
เว้ยว้ายมาแล้วพี่
เออเออ
ชอบ
<laughs> กลัว ว้ายว้าย
เมรอนอีเมรอนเมรอน
เล่นคอนเสิร์ตเออ
เลยค่ะ
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
ว้าย
เมรอนอีเมรอนเมรอน
เออ
เฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
ว้ายว้าย น่าน่านี่แหละนี่แหละในงาน
โอ
อ๋อเออเออ
้
เมรอนเมรอน
เพื่อนเยอะมากอ่ะ
เมรอนอีเมรอนเมรอน เมรอนอีเมรอนเมรอน
โห
โอ้โหอยากกับคอนเสิร์ตเนาะ
จริง กี่พันไม่รู้อะ
เปิดงานแบบ
งานแบบจริงจังมาก
จริง
บุญรอด
เออ
เออ
อิลิทแคร์ค่ะ สปอนเซอร์บาย
อืม
ผลิตภัณฑ์เขาเออ
แคร์
มึงอยากไปสงกรานต์แล้วอะ
ตื้อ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 
จริง
จริง ตื้อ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 
กู กูจะไม่อ่อมกูบอกเลย
เอ
ร่อนเลยนะ
อ
แต่ร่อนของกูนี่คือไปทั้งตัวนะ
ใช่
ไม่สามารถไปแค่ตูดได้
<laughs> ไม่ได้ไปทุก
ไม่ได้จริงๆแข็ง
จริง
สัดส่วน
ไปหมดเลยงงมาก
เรามัน balance ไงไปทุกสัดส่วน
เขาก็เต้นกันเก่งเนาะ ใช่
เออ
เกี่ยวไหมเนี่ย
ก็เป็นเพลงแบบจังหวะโจ๊ะโจ๊ะเหมาะกับเทศกาล
อืม เหมาะกับ
ใช่
ซึ่ง
นางนะใช่ว่าเหมาะกับไอแคร์นะ
ใช่ใช่
จริง
นางเป็นคนที่แบบเวลาคือถ้าดูคลิปถ้าดูแบบ IG story เงี้ยเวลาคนอื่นเต้นนางจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยพี่นึกออกไหมเป็นตัว
อืม เออเออเออ
อ๋อ
แบบว่า
เออเออ
ตัว
ยุ
เชียร์อัพ
เชียร์ตัว
อะยุ
เชียร์อัพ
เชียร์
เออตัวเชียร์ตัวเชียร์อะไรเชียร์
บิว
ซึ่งใน
แล้วทั้ง MV นี่ก็
สุดฤทธิ์
แกง
คือเหมือนดึงอินฟลูเอนเซอร์ทั่วประเทศไทย
จริง
จริง
เข้ามาใน MV นี้
หมดแล้วนะไม่มีใครไม่มีใครอื่นแล้วนะหมดแล้วอินฟูมางานนางหมดทุกคนค่ะ
เออ เออ
<laughs> อุ้ยแต่ไอซ์ไอซ์ก็คือ
สุด
แบบ
สวยมาก
จริง
ใช
ๆเนาะไม่ได้เห็น่นานอ่ะ
ใช่ใช่รู้สึกว่า
เนาะไม่ได้เห็นสักพักแล้ว
อืม
ดีใจนะที่ได้แบบว่าได้เห็นไอซ์แล้วก็คือมาแบบเต็มมากแบบความสวยสีผมทำผมชุดอะไรอย่าง
เออ
อืม
เงี้ยคือเปิดมาก็คือ
เออ
จริง
เป็นเมลอน
เออ
เมลอนก็
ของจริง
เป็นอีเมลเลยเป็นอีเมลอนเลยเออ
คือ หุ่นหุ่น
เออเป็นเมลอนอีเม
ของจริงค่ะ
เออ
เมื่อกี้มีท่อนหนึ่งของ
แล้ว
Gunner อะเขาว่าอุ้ยแบบ
อืม
เออ
ว่าเออคุณชอบหมาหรือเปล่าผมอะชอบหมาอะไรเงี้ยแต่ผมอะชาติหมา
เออ เออ
อ๋อ
<laughs>
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา ผมชอบหมา คุณชอบไหมอ่ะ
แต่ผมก็ชาติหมา
ได้ไหม ก็เลยเอออาจจะ
เออ
อ๋อเหรอ
ต้องชอบผมด้วยนะเออ
แรงมาก แล้วจ้านี่คือเป็นสาย entertain จริงเนาะ
อืม อุ้ย
อืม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 
อืม
แบบเออด้วยเสียงเขาก็เพราะมากด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบความ
ใช่
entertain เขาก็สูง
เออแล้วความที่
คือเมื่อกี้ถ้าจะเป็นเมลอนก็ได้เลย
จะ
เออ
นะ
จริง
ใช่
จริง
เออ
ด้วยความที่นางมาสายแบบสายลูกทุ่งเนาะจ้าผงมณี
เอนเตอร์เท นอืม
อืม
เออแล้วก็นางก็แบบไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยตามงานอะไรเงี้ยบ่อยๆก็คือแบบทั้งหมดอ่ะเออนางเก็บหมดเลยอ่ะ
จ้านี่เสียงนางนี่ได้กับเพลงแบบคนขี้เมาอ่ะนึกออกปะตั้งแต่แบบ
เออ
อ๋อแบบ
ก็มันคอแห้งคือเสียงเสียง
อ๋
เออ
มันแสบแป๊บอ่ะเออ
อ
จริง
อืม
ก็แบบว่ามันเพลงมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ เออ เออเพลงมันแบบมันได้ใจมันได้ใจแบบคนเมาอ่ะ
เออ
<laughs>
เออมันจืดมันจี๊ด
เออ
แต่เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงหลักในวันสงกรานต์ปีนี้เหมือนกัน
อ่ะไป
จริง
อืม
กลับมานี่คือเอลเคสนี่คือแบบ
จริง
ไม่ต้องสงสัย
จริง
ไปร่อนมาแต่ว่าเคสทั้งตัว
ร่อนเกิน
จริง ก็โอเคยังไงนะคะฝากติดตามเนาะเพลงใหม่ล่าสุดของเอแคลร์นะคะ JUEPAK นะคะ feat ด้วยจ๊ะ นงผณีแล้วก็
กันเนอร์
กันเนอร์
gunner <laughs> เออ gunner นะในเพลงที่ชื่อว่าเมลอนนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนกลับมาปลอดภัยนะคะมีความสุขกับเพลงเมลอนในช่วงสงกรานต์ค่ะ
มาร่อนไปด้วยกันค่ะ
จริง
<laughs> มาร่อนกันสงกรานต์ต่อกับ
<laughs>
HaeMaDuu ก็ได้เออ
จริงก็คือพวกกับทุกคนก็คือลืมไปแล้วว่าสงกรานต์เป็นยังไงบ้างเนาะแต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะสนุกมากๆเหมือนกันเนาะ
<laughs> ใช่ ใช่ <laughs>
จริงแล้วก็อย่าลืมมาเมรอนกับพวกเราด้วยทั้งสี่ทางเหมือนเดิมมีทั้ง YouTube TikTok Facebook และ X
ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะ เราจะแห่ไปดูแห่ไปกินแห่ไปเล่นหรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะ
Yes
ก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ทำท่าร่อนหน่อย
เมลอน เมลอนเมลอนเลย
เมลอนลอน
อันนั้นคือท่าร่อนเหรอ
เมลอน เมลอนเมลอนเลย
แปลก